อืมหอมอ่ะหอมหอมจังเลยหอมอะไรเนี่ยอืมอืมพี่โบ
จ๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เออทำอะไรอะน่ากินจังเลย
ก็ตำส้มตำอยู่สิจ๋า
อืมอุ๊ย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 นี่น้ำปลาร้าเชิญยิ้มใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่แล้วจ้าเนี่ยน้ำปลาร้าเชิญยิ้มน้ำปลาร้าอารมณ์ดีการันตีความแซ่บจ้า
โอ้โหอย่างนี้ต้องโดนค่ะงั้นน้องขออ
อะไรดี
ตำปูปลาร้าหนึ่ง
ปลาร้าหนึ่ง
เอ่อปลาดุกย่างหนึ่ง
อ่า
ข้าวเหนียวหนึ่ง
อ่าฮะ
และที่สำคัญเลยนะขอน้ำปลาร้าเชิญยิ้มกลับบ้านสามขวด
ได้เลยพี่จัดให้
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ว้าวพี่คิงเป็นอะไรเนี่ยฮะเดินหน้านิ้วคิ้วขมวดมาเชียว
ก็กุ้มใจดิตอนนี้ลูกชายมันติดพี่
โอ้ยดีจะตายพี่หายากนะลูกติดพ่อเนี่ยยิ่งลูกชายด้วย
มันไม่ใช่ติดแบบนั้นนะสิ
ยังไง
มันติดเงินพี่อ่ะห้าพันพอพี่ทวงคืนมันก็บอกว่าไม่มีให้
งั้นเออขอติดบ้างได้ไหมคะเงินนะ
แหมเยนี่เดี๋ยวก็เตะไปติดตลาด
ถ้าติดติดตลาดพี่ก็ติดตาราง
โอ้โหก่อนติดตารางขอต่อยให้ตะเลิด
อ้าวถ้าอยู่ให้ต่อยตะเลิดก็คงตลก
ถ้าไม่ตลกมันก็ต้องตะลุย
ถ้าจะตะลุยต้องให้โลกตะลึง
ถ้าไม่ตะลึงมันก็ต้องเตะตะหลิว
อุ้ย
อุ้ย
หยุดเลยค่ะแหมมันรวมกันอยู่ตรงนี้นี่เองคุณหมอให้กินยาแล้วนะคะ
ไม่เอาไม่เอากินยาตลอดตลอด
แต่ถ้าไม่กินก็จะโดนตะปบตะปบนะคะ
งั้นไปดีกว่าแกตามฉันมาตลิดตลิดนะ
ไปค่ะ
เขาเรียกว่าติดติดโอ้โห
มาเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วที่สั่งไว้ใครอะ